สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีพ้อกันโดนนะครับ เป็นไงสำบายดีคือเก่าเนาะครับพี่ๆทุกคนนะครับ บรรยากาศนะครับ หลังเก็บเกี่ยวเนาะอยู่ท้องนานะครับลมลมนะครับ อยู่บนเฮาลมมา ลมครับอยู่บน กำลังลมมาแห้งเลยนะครับใบไม้ปลิวว่อนเลยนะครับ หนุ่มก็บ่ได้ออกไปไสนะครับเพิ่นพวกแม่กับ แฟนก็ไปตากข้าวนะครับหนุ่มก็อยู่กับยายเฒ่าสองคนนะครับ ในพามาคนจะตามหมากยายเฒ่านะครับเนี่ย ตามหมากยายเฒ่า ว่ามีหยังเนี่ย นะครับ ว่าเราเสียเงินไว้บ่นะเลยพามา ค้นทรัพย์สมบัติเรานะครับ <laughs> มันสิมีบ่ล่ะฮะ ยายเฒ่าเรามักเสียเงินไว้กับตามหมากนะครับ สมัยตะกี้มีบ่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับตะกี้ ยายเฒ่านะครับเพิ่นมักเสี่ยงกระตา เพิ่นมักเสี่ยงเงินไว้กับตาหมากเนาะเราก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่นเสี่ยงไว้บ่นะครับเพิ่นอายุ เก้าสิบกว่าปีแล้วเขาก็สิบเจ็ดเก้าสิบแปดปีแล้วนะครับ แต่เพิ่นสิเสียเงินไว้บ่เดี๋ยวสิมาจอบเบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวจะพามาค้นกระตาหมากยายเฒ่านะครับ <laughs> แล้วก็สิพาถ่ายยายเฒ่านะครับ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับ ผู้เพิ่นอยู่ทางกรุงเทพก็มีนะครับเพิ่นก็คิดฮอดกันนะครับ แต่ว่าก็ คือสิบ่ได้ลงมานะครับ โอกาสนะครับบ่ค่อยเห็นเพิ่นลงมาหรอกครับ มันอยู่ทางไกลนะครับ เดี๋ยวหนุ่มก็สิถ่ายวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับหน้าหนาวนะครับ เบิ่งยายเฒ่าเราแข็งแรงนะครับเก้าสิบกว่าปีแล้วลงขั้นได จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดนะครับเก้าสิบแปดปีแล้วนะครับ แข็งแรงขนาด ขึ้นบันไดลงบันไดนะครับ สบายนะครับ ลูกเต้านี่ก็ยัง บ่แข็งแรงส่ำเราเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปถามเลา
เอามาเกี่ยว มันก็หน่วยมันมันบ่มันบ่ตื่น
มันบ่ทันแก่
มันหอดไปหอ
ใช่ เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็เอาไว้
ได้อยู่เนาะเมื่อไรอยู่ได้
มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ
อันนี้ก็มันมันดี
มันมีหมากลีบนำบ่
อืมมันดี มันอะไรมาเกี่ยวเอามาเกี่ยวเกี่ยวหมดแล้ว
ยำแล้วก็เมา
เมา
ยำแล้วก็เมาหมาก
ม่วนนี่ ม่วนที่คนคือยังบ่เมาม่วนอี นกเอามาคือเมาหรือนกเอามา
เมา ยำแล้วก็เมา
อืมเมา
โอ้ย มัน มัน มันเน่าข้างในตั่วนั่น เป็น มันเป็นอิหยังบุนั่น
อืมนั่นละตัวมันบ่ตื่น
เออ มัน มันเป็นคือจั่งบักพร้าวเรานะที่มันเป็นเน่าในนั่น
เออคือข้าวเนี่ย
เออ เป็นกระดันเป็นหยังบุ
ข้าวมันก็บ่ตื่นคือกัน เขามากินสีเขียวส้มนะฮะ
มันกำลังมีหน่วยใหญ่อยู่ตั่ว
เพราะมันเป็นอัน หลายดอกแล้ว เป็นตุ่มอยู่
เต็มต้นอยู่
เป็นตัวเดียวโบราณบ่เป็น เขาใช่ เจ็ดปี
เจ็ดปีบ่ปลูกไว้นี่
เจ็ดปี
กำลังเป็นปีแรก ปีกายมันเป็นอยู่บ่ มันกำลังเป็นบ่แม่นบ่ หมากเจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว ตอนจะเป็นสติกายเจ็ดปี แปดปี บ่เป็น เขาใส่สอบเจ็ดปีก็เป็น
เคี้ยวหมากจนพลูตายเบิด
จ้ะ
<laughs> พลูก็ตายเบิด
ตายแล้วไม่ปลูก
<laughs>
ปลูกจะอยู่ไหน ว่าสิบ่ปลูกเสียพวกอะไร
มันมันบ่มันบ่ติดบ่
หรือ ปลูกก็ที่โดดเดี๋ยว คนบ่ให้ปลูก
โอ้
ปลูกก็ยังสิเสียคนที่ว่าคนเถอะวะ จะหาไม่เสียว่า
ม่วน
บ่ให้ปลูก ถ้าคนบ่ให้ปลูกเดี๋ยวเขามันอีปลูก จะหาให้เสียเองหรอกไป
ต้นอยู่ในบ้านบ่มันยังอยู่บ่
โหยบ้านที่บ้านที่ยัง
ตายคือกันบ่
ของนี้จะหงคน
บ่มีไผรดน้ำมันบ่
นี้แต่แก่ผม
ฝุ่นก็บ่ได้เอาใส่
ไม่ใช่ใส่ฝุ่นไว้หัวตาเนี่ยมาอยู่ นี่ตั้งแต่ปีบ่ออกนี้มาตั้งแต่ ที่ไปที่งานกูตัว มันเลยจักปีบุ
แต่เขาไปเฮ็ดงานพู้นบ่
บอก บอกเตี้ยจะสิเป็นเบา
สิบกว่าปีซาวสิพอสิบกว่าปีแล้ว สิบสองสิบสิบสองปี
แต่ก่อนบอกเตี้ยบ้านเกิดเนี่ย
สิบสองสิบสามปี อยู่เทิงเรือนลมอยู่บ่อยู่เทิงเรือน
รู้เนี่ย
บ่อยู่เทิงเรือนลมอยู่บ่ มันลมอยู่บ่อยู่เทิงเรือนนั่น
บ่ เริ่มเขาบ่ได้เริ่มไปใช้ มันเขาบ่
บ่ได้เปิดหน้าต่างบ่
บ่ตามคือเบิด บ่ได้ แต่ว่าก็กู้เขามาแล้ว
เพิ่นกู้แล้ว
กู้แล้วบ่
อือ
บอกแม่ไปจักไปใช้
บ่อนไปกู้ข้าวไปตากข้าวนำเขานั่นเด้
บอกแม่
เออ มันก็ไปขายข้าวมันก็รวมไปตากข้าว
ที่ว่ามันหนี ที่จะไม่เลยร่วม กับเขาที่ยังแก่ไปจะสอง เขาไปขาย เมื่อมาจากเขาที่ ว่าถ้าไปไปอ่านเฟื่องเบิด ลูกก็ขวางลูก ขอไข่ ไป ลูกเที่ยว ลูกก็พอก็ดู เยอะ บ้านนี้บอกว่ามันเราก่อนดีกว่า บอกว่าถ้าพูดนะ
นายฮ้อย
นะ
นายฮ้อยเพิ่นมาถามซื้องัว มาถามซื้องัวเถิก มีงัวขายอยู่บ่เพิ่นว่า
น้องสีหัว
มาหาเลาะซื้องัว